โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็เป็นอีเวนต์มาใหม่นะครับก็คือเป็นอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าของมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าของมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่หรือว่าเป็นเพราะผมมีหมดแล้วหรือเปล่าผมก็เลยไม่ค่อยว้าว <laughs> ใครว้าวไหม นะครับพิมพ์บอกได้นะครับแบบความรู้สึกผม มันเฉยๆนึกว่ามันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับของมันก็ดูน้อยๆไปนิดนึงอ่ะ <laughs> นะครับ ก็วันนี้มันก็มีตัวใหม่มาด้วยนะก็คือเจ้ามันชื่อว่าอะไรนะไม่รู้แล้วก็มีอันนี้มาด้วยนะครับไอเนี่ย เอาไว้แลกแต่ผมคิดว่าผมจะแลก300เพชรดีกว่าผมว่าแลกอันนี้ไม่น่าจะคุ้มนะครับเก็บไว้แลก300เพชรดีกว่านะครับถ้าแลกไปแล้วมันจะหายนะครับก็ก่อนจะแลกก็คิดดีๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตั๋วเพชรเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าจะมี10แล้วมั้งขั้นต่ำไม่รู้นะในนี้ไม่แน่ใจแต่เอา300เอาชัวร์ดีกว่านะครับเอา300เอาชัวร์ดีกว่าตอนนี้ประกาศก็ไม่เห็นมีมาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะเนี่ยบ่าย 2 10 นาทีแล้วประกาศก็ยังไม่มานะครับไม่รู้จะอัพตอนไหนแต่ผมคิดว่ามันจะมีโกยลูกอมดาวมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเป็นเวลาไหนนะครับแต่มันส่วนมากมันจะให้เป็นโกยลูกอมดาวมานะครับผมแต่โกยลูกอมดาวผมไม่โกยนะมันรู้สึกเสียเวลานะครับผมโกยเพชรดีกว่านะครับโกยเพชรที่ได้โคตรเยอะดูดิเพชรเพิ่มมาเท่าไหร่จากตอนแรกอ่ะ มี เหลือ 115,000 โกยเพชรมาด้วยแล้วก็เล่นหลีกเพชรไปนิดนึงเล่นหลีกเพชรไปเล่นไป19เกมเองนะครับผมเพิ่งเล่นไป19เอง19เกมเองนะครับวีคนี้แต่ก็ได้เพิ่มขึ้นมาตั้ง 7,000 เพชรเลยนะเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่เพราะโกยเพชรมันมีโกยทั้งหมด4รอบอะนะครับก็คือ วันจันทร์รอบนึงอังคารก็มีอังคารมีตอนบ่ายแล้วก็วันพุธก็มีตอนบ่ายแล้วก็ตอนกลางคืนก็ทั้งหมด4รอบก็ได้เพิ่มขึ้นมา 7,000 นะครับก็ถือว่าเยอะมาก นะครับสำหรับใครที่สนใจจะดันเพชรนะครับก็ ทักมาได้นะครับอีเวนต์นี้นะครับทักมาได้ตอนนี้ว่างอยู่นะครับว่างน่าจะว่างอยู่3วันแหละนะครับทักมาได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะดันเพชรเพื่อเอามาปิดอีเวนต์ลูกอมดาวนี้นะครับผม โอเคเนาะเนี่ยมันก็เนี่ยถามว่าเอาเพชรมาแล้วมาหาลูกอมดาวอย่างนี่ไงครับนี่ สุ่มจากนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูที่ลานกาลูกอมดาวดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับมีอัญมณีบวก8นะครับ 100,000 ลูกอมดาวนี่ถ้าตีเป็นเพชรนี่ <laughs> เป็นหมื่นเม็ดเนี้ย <coughs> เป็นหมื่นอะไม่รู้อะกี่หมื่นอะ สุ่ม10,000ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ผมตีอย่างต่ำอ่ะ 15,000ในเม็ดเนี้ยนะครับบวก8ผมคิดว่าผมว่าอาจจะเอาก็ได้มันไม่มีอะไรให้ผมเอาแล้วว่ะนะครับเพราะว่า ไอโกลเด้นเกตเนี่ยก็ เป็นตัวละครเหรอก็ถามว่าน่าสนใจไหมก็มันก็น่าสนใจอยู่ไม่ค่อย skill มันไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ skill อะไรเนี่ย อัตราการสุ่มอ๋อไปดูเดี๋ยวเรามาดูที่กันตัวพวกนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปดูตัวใหม่นะครับมีอัญมณีบวก8นะครับแล้วก็มีอีตัวใหม่นะครับ Golden Gate นะครับแล้วก็มีนิโคนะครับสำหรับใครที่กำลังหานิโคอยู่นะครับแล้วก็มีเพยเพยเนี่ยนะครับเพยเพยก็พอเล่นได้นะนิโคก็โอเคนะครับแล้วก็มีโดนราชาบริจาคผมว่า2อย่างที่คนจะเอาเยอะที่สุดก็คือโดนก๊อปปี้นะครับแล้วก็นิโคนะผมคิดว่าโดนก๊อปปี้ราชาบริจาคเนี่ยคนน่าจะเอาบ่อย นะครับผม แล้วก็นิโคนะครับแล้วก็มีพวกยอดฮิตด้วยยอดฮิตก็มีพวกตัวละครไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะอันเนี้ยนะครับผมว่าคือเจ้าหญิงนะครับแล้วก็มีโซเฟียเนี่ยพวกกากๆอะ <laughs> นะครับมันไม่ค่อยน่าสนใจแล้วจี้ก็พอได้นะคือเครื่องขยายกาวิดี้ก็พอได้นะครับ40,000รู้สึกว่าแพงอยู่นะ40,000ไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นตาไม่เคลื่อนย้ายก็โอเคอยู่นะครับนอกนั้นก็เก่าๆไปแล้วนะครับก็ไม่ค่อยน่าสนใจหรือใครจะเอาก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าตาไม่เคลื่อนย้ายน่าจะดีสุดอะในความคิดผมเลยเนี่ยนะตาไม่เคลื่อนย้ายน่าจะดีสุดนะครับหรือใครอยากได้เครื่องขยายกาวิดี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็มีแสงมา2อันนะไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไร นะครับแต่มี2อันให้เลือกนะครับอันนี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับผมก็ตัวละครหลักๆก็มีแค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรละเนี่ยพวกนี้ก็ไม่มีละนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าตัวละครถ้าใครยังไม่มีผมว่าแนะนำก็เอานิโคก็ได้นะแต่เพ่ยๆก็เล่นได้นะเพ่ยๆก็โหดอยู่นะครับแต่ว่านิโคจะดีกว่าแต่มันก็ไม่ค่อยเอามาเล่นกันแล้วแหละทุกวันเนี้ยนะครับผม แต่นิโคแหละผมว่าแล้วก็อัญมณีนะผมอาจจะเอาอัญมณีก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยโดนราชาบริจาคนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับเอาไว้เลยนะครับได้ใช้แน่นอนนะครับผม <coughs> โอ้ย โอ้นี่มีแพ็กเกจด้วย นะครับอันนี้สูงสุด 20,000 นะครับ กล่องสุ่มลูกอมดาว 10,000 คูณ1แล้วก็บวก1อ๋อขั้นต่ำได้ 1,000 นะครับอันนี้ถ้าซื้ออันนี้ขั้นต่ำจะได้ 2,000 นะครับ 2,000 นะครับเพราะว่ามันขั้นต่ำที่ 1,000 ถึง 10,000 แล้วก็ 1,000 มันแถม 2 อันไง นะครับขั้นต่ำก็จะได้ 2,000 นะครับส่วนพวกนี้เหรอ พวกนี้ก็มี 10 ใบอ่ะ10 ใบก็มี 20 ใบอ่ะ10 บวก 10 ใช่ไหม อะไรวะ นี่เห็นไหม10 บวก 10 ก็จะได้อย่างต่ำก็คือ 2,000 เหมือนกันอันนี้ก็ 2,000 10 ใบ 10 ใบก็ 1,000 2,000 เหมือนกันอันนี้นะครับอันนี้ก็ 100 เหมือนกัน 20 ใบเกือบ 20 ใบ อันนี้ก็ขั้นต่ำ 4,000 อันนี้ขั้นต่ำ 6,000 นะครับสำหรับใครที่ซื้ออันนี้ได้ขั้นต่ำ 2,000 ขั้นต่ำ 2,000 นะครับอันนี้ก็ได้ขั้นต่ำ 4,000 อันนี้ขั้นต่ำได้ 6,000 นะครับก็นั่นแหละขั้นต่ำนะอันนี้คือขั้นต่ำไม่แต่ทุกคนได้เยอะกว่านี้ก็ถือว่าเป็นดวงของทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวใหม่ดีกว่านะครับว่ามันมีความสามารถอะไร นะครับผมความสามารถมันก็โอเคแหละมันก็ไม่ค่อยได้น่าเกลียดมากเท่าไหร่แต่ผมว่ามันก็ นะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับความสามารถของมันก็คือเป็นความสามารถของบอลทองแล้วก็มีทอยต่อนะครับก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของเรานะโอกาส 50% นะครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2แล้วเลือกย้ายไปในแถวอ๋อเหมือนแทมโบลีนพูดผิดไม่ใช่บอลทองเหมือนแทมโบลีนนะครับก็เป็นสายวิกอะเอาง่ายว่าผมว่ามันเป็นสายวิกอะนะครับ เพราะว่ามันเวลามันตกพื้นที่ของตัวเองใช่ไหม แล้วมันเคลื่อนย้ายไปในแถวแล้วมันยังมีโอกาสทอยต่ออีกด้วยนะครับถ้าออกก็ทอยต่อยังไงก็ได้ทอยต่อนะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับเป็นเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 50% นะครับย้ายทันทีในแถวนะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโต 5% นะครับแล้วก็เมื่อจบ turn เป็นสายวิกอะตัวเนี้ยเป็นสายวิกนะครับเป็นสายวิกเลยแหละนะครับเวลาไปซื้อเมืองเขาแล้วก็เด้งในแถวแล้วก็โอ้ตกเมืองตัวเองก็เด้งในแถวต่อแล้วก็ได้ทอยต่ออีกนะครับถือว่าโอเค นะครับ ก็สายวิกนะครับใครซื้อไหมมีใครซื้อไหมผมจะได้เอามารีวิวนะครับมีคนซื้อไหมมีคนซื้อส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับถ้ามีคนซื้อนะครับผม <laughs> ผมว่าผมอยากได้อัญมณีป่ะก็อยากได้ตัวละครนั่นแหละ นะครับผม จะเอาอะไรดีวะ แม่งลังเลใจชิบหายเลยนะครับแล้วนี่มีอันนี้ด้วยราคาลึกลับนะครับได้ 3,000 นะครับ 3,000 ลูกอมดาวนะครับสำหรับใครที่สนใจจะมาซื้อก็รีบๆซื้อกันนะครับผมทุกคนสำหรับใครที่ขาดลูกอมดาวนะครับแต่เหมือนว่าเห็นมันมี แวบๆนะมันเป็นป้ายหรือเปล่ามันจะมีโกยเพชรว่ามันจะมีโกยลูกอมดาวอยู่1-4แล้วน่าจะมี4วันนะผมคิดว่าประกาศมายังก็ยังคงไม่มาเหมือนเดิมนะครับไอชิบหาย นะครับ แต่สงสัยกำลังพิมพ์อยู่นะครับใจจดใจจ้องอยู่นะครับ เนี่ยก็อยู่ที่คนเลือกเอานะครับเดี๋ยวผมจะมาเอานี่พวกนิโคนะครับกับเพ่ยเพ่ยมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผม ว่าสำหรับไปแบบพี่มันอาจจะแบบเป็นตัวที่นานแล้วเผื่อแบบเอาให้คนมาตัดสินใจอะไรในการเล่นมันอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับพวกนิโคนะครับนิโคกับนั่นแหละ อะไรนะ <laughs> นิโคกับเพ่ยเพ่ยนะครับแต่ตอนก็อยากได้อยู่นะ อยากได้อยู่นะเจเกตเนี่ยนะครับ มันเป็นสายวิกอะนะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูดีกว่านะว่ามันมีเพชรเยอะหรือเปล่านะครับ ไดกี้ว่ะ อู้ยก็มีเยอะอยู่นะลูกอมดาว70โถเอ้ยนึกว่าจะได้700เมื่อกี้เห็น700อยู่ อุ้ย 2,500 ก็มี แต่ลูกอมดาวไม่ค่อยออกบ่อยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าสุ่ม50อะจะออกบ่อย อันนี้ก็ได้ประมาณ70แหละนะผมคิดว่ากล่องเขียวนี่โคตรเบื่อแม่งเลยเนี่ย น้ำหอม อะไรอ่ะ ลูกบาศก์แตงโมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมชอบลูกบาศก์เขียวมากกว่าลูกบาศก์เขียวผมรู้สึกว่ามันได้เพชรมากกว่าแตงโม100ส่วนมากก็อยู่ที่หลักนี้แหละถ้าใครสุ่มที่5เพชรเนี่ย นะครับแต่ถ้าสุ่มพวก50ผมคิดว่าก็จะได้เป็นพวก300อะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกได้300นะครับได้300ได้ที่ต่ำๆนะมี300อะไรมั้ง300 500 1,000อะไรประมาณนี้ นะครับมีส่ง cover ทองเปล่าน่าจะมีนะ น่าขอหอมจุ๊บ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 มีไหมจ้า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  มีไหมจ้า มีไหม มีไหมอ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่ส่งก่อน นะครับ นิดๆก็เอานะครับ ติดจอตัวใหม่ดีว่าลังเลอยู่นะตัวใหม่ก็อยากได้อยู่นะ อัญมณีบวก8ก็อยากได้อะ <laughs> คือตัวใหม่ก็อยากได้มารีวิวแหละนะครับ หรือใครมีก็ส่งมาก็ได้นะครับหรือใครที่แบบว่าลูกอมดาวเยอะแล้วเลือกตัวใหม่มานะส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับ รับไปได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้400โอ้โหได้ตั้ง400น้ำตาจะไหลเปิดพวกแพ็คนี้มันมีไหม ลูกอมดาวมันจะ drop เยอะป่ะแต่มันมีอยู่แหละลูกอมดาวไม่ค่อยออกหรอกนะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณแค่นี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมาใหม่แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตวันไหนนะมันไม่มีประกาศมาสักทีเนี่ยนี่ครับ อ๋อวันที่18 18 18ลืมไปผมจะดูว่าอีเวนต์นี้มันหมดวันไหนเฉยๆ ชึบ หมดวันที่ ระยะเวลาคือวันที่10เดือน12หมดวันที่15เดือน12ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ มึงปิด18ไม่ใช่หรอ ตึ๊ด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 ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หรือปิดวันที่15หรอ ปิดวันที่15ใช่ไหมไม่รู้อ่ะถ้ามันใน ตอนนั้นบอกว่าวันที่18วะไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> รอดูอีกทีนึงบอกปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นี่น่าจะใช่หรอกถ้าว่าบอกปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มันต้องบอกว่าเที่ยงคืนให้ทุกคนออกจากอะไรออกจากเกมอะไรวะนี้น่าจะวันที่18แล้วแต่ว่าที่15น่าจะมีอีเวนต์จี้มาก่อนนะครับผม ก็จัดไหมจัดอะไรดีอ่ะจัดอัญมณีหรือตัวดีอ่ะ อัญมณีก็อยากได้วะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกถ้าผมซื้ออันนี้ไปใช่ไหมลูกอมดาวผมจะเหลือ60,000อ่ะ อัญมณีบวก8ผมก็อยากได้อยู่นะครับ เราดูก่อนนะกันเดี๋ยวผมขอไปตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะครับผมเผื่อมีคนส่งมาให้ผมรีวิวผมก็จะ ไม่ซื้อแต่ถ้ายังไม่มีคนส่งมาก็อาจจะซื้อนะครับ อาจจะซื้อก็ได้เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน50นะครับ ปั๊บอุ้ยเนี่ยเห็นไหม300แล้วก็มีแสงอุ้ยมี10,000ด้วยนะ ปึ๊บ อันนี้ไม่อยากได้เลยไอ้ลูกบาทเนี่ยไอ้เงินเนี่ยก็พอได้อยู่ ปั๊บนะ300นะครับเห็นไหมขั้นต่ำปั๊บมา50,000นะครับ ผมว่ามันต้องออกข้างๆบ้างแหละอ๋อ100,000นะครับขอเพชรคืนบ้างได้ไหม โอ้500นะครับก็โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้แหละ300 500 1,000อะไรประมาณนี้เห็นไหมก็อยู่ที่300เนี่ย นะเงินนะครับเงินอยากได้รวมดาวมากกว่านะครับ ลูกบาศก์เพชรไม่อยากได้เนี่ยเอา50เพชรโอเค ลองสุ่มให้ดูก่อนว่าจะไม่สุ่มแล้วนะ โอเคนะครับลองสุ่มให้ดูสัก600-700อ่ะประมาณนี้แหละนะครับโอเคก็ได้ประมาณนี้สุ่มไป600ป่ะนะครับดูได้ลูกอมดาวมาแล้วเลยสุ่มไป600ได้มา 2,000 นะครับ ก็ถ้าตีไปถ้าสุ่ม 6,000 ก็จะได้ประมาณ 20,000 อันนี้ตีแบบจะนี้นะ ก็จะได้ 20,000 ถ้าสุ่ม 60,000 ก็จะได้ 200,000 อุ้ยอัญมณีเม็ดหนึ่งใช้เยอะอยู่นะ อัญมณีเม็ดหนึ่งเหรอ 20,000 เอาตีไปว่า 6,000 ก็ได้ 20,000 6,000 20,000 โอ้ 6,000 20,000 16,000 12,000 18,000 24,000 30,000 ยึดเข้ 30,000 เพชรอะตีว่า3ถ้าสุ่มๆเลยนะผมตีว่า 30,000 เพชรจะได้ประมาณ 100,000 ลูกอมดาว นะครับ 100,000 น่ะได้ 10,000 ลูกได้ 100,000 30,000 เพชรได้ 10,000 ลูกอมได้ 100,000 ลูกอมดาวประมาณนั้นน่ะผมคิดว่าก็ตีอัญมณีเม็ดนี้นะ 20,000 30,000 เพชรอะนะครับถ้าแบบคนที่ไม่มีลูกอมดาวแล้วไปหาเลยอะนะครับตีเป็นราคานั้นเลยนะครับ นะครับโอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะที่สนใจจะดันเพชรนะครับก็ทักมาได้นะครับรับทั้งระบบ iOS และ Android นี่ครับผมทักมาได้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอไปดูคลิปรีวิวแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว